สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Kumkala อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายให้กับหนุ่มๆสาวๆที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ ว่าออกกำลังกายยังไงให้สิวหายขาดนะคะ หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยรักษาสิวได้ยังไง การออกกำลังกายนะคะ จะช่วยลดการอุดตันของผิว เพราะว่าเวลาที่เราออกกำลังกายนะคะรูขุมขนก็จะเปิดทำให้สิ่งสกปรกและไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังนะคะ ระบายออกมาได้ดีขึ้น ช่วยให้สิวอุดตันลดน้อยลง และยังช่วยให้เลือดหมุนเวียนได้ดีขึ้น เวลาที่เราออกกำลังกายและสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะคะ ร่างกายก็จะได้รับออกซิเจนมากขึ้น เซลล์ผิวก็จะได้รับออกซิเจนมากขึ้นทำให้พวกรอยสิวต่างๆ หายไปได้เร็วขึ้น ไม่ใช่แค่เลือดหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะคะ น้ำเหลืองที่อยู่ในร่างกายของเราก็จะหมุนเวียนได้ดีขึ้น จะทำให้เม็ดเลือดขาวนะคะ แข็งแรง ถ้าเซลล์เม็ดเลือดขาวแข็งแรง อาการอักเสบต่างๆ ในร่างกายก็จะลดลง สิวอักเสบก็จะยุบตัวเร็วขึ้น และจะช่วยซ่อมแซมพวกเนื้อเยื่อต่างๆทำให้หลุมสิวเกิดได้น้อยลงค่ะ และเวลาที่เราออกกำลังกายนะคะลำไส้จะมีการขยับเขยื้อนทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น และยังช่วยให้เราไม่เกิดสิวที่เกิดจากการสะสมของเสียตกค้างในลำไส้ค่ะสำหรับท่าออกกำลังกายลดสิวที่จะมาแนะนำมีอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ท่าที่ 1 กางขาออกเล็กน้อย แล้วกำหมัด จากนั้นออกหมัดไปข้างหน้าเหมือนชกมวย ระหว่างออกหมัดให้ย่อเข่าลงเล็กน้อย ออกหมัดซ้ายขวาสลับกันไปมา ท่านี้ทำ 40 วินาทีนะคะ ท่านี้จะบริหารร่างกายส่วนของแขนทำให้แขนกระชับค่ะ ท่าที่ 2 กางแขนออก ยกขาซ้ายมาข้างหน้า แล้วลดมือขวาลงมาแตะที่ขา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทั้งข้างซ้ายและข้างขวาสลับกันไปมา เวลาทำอย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ท่านี้ทำ 40 วินาที ท่านี้จะทำให้แขนต้นขาหน้าท้องและก้นกระชับขึ้นค่ะ ท่าที่ 3 เตะขาซ้ายออกไปด้านหน้า พร้อมกับยกมือขวาขึ้น ยกขาซ้ายขึ้นมาด้านหน้า แล้วพับแขนขวาลงมาให้ข้อศอกแตะกับเข่าซ้าย ระหว่างทำให้กำมือไปด้วย และเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ทำแบบนี้สลับกันไปมาซ้ายขวา ท่านี้ทำ 40 วินาที ท่านี้จะช่วยให้แขนหน้าท้องก้นและขากระชับขึ้น ท่านี้ยังช่วยเบลอไขมันได้ดีอีกด้วยนะคะ ท่าที่ 4 ยืนตรง กางขาออกพอประมาณ จากนั้นยกแขนขึ้นมา พับแขนเข้า เมื่อกางแขนออกสองข้าง ให้ก้าวเท้าขวาออกไปด้านข้างลำตัว เมื่อพับแขนเข้า ให้ก้าวเท้ากลับมายืนตรงตามเดิม ทำแบบนี้สลับกันซ้ายขวา ระหว่างที่ทำให้กำมือตลอดเวลาด้วยนะคะ ท่านี้ทำ 40 วินาที ท่านี้จะช่วยทำให้แขนขากระชับขึ้นค่ะ ท่าที่ 5 จะยกแขนขึ้นวางระนาบประมาณหน้าอก จากนั้นให้ยกส้นเท้าขึ้น แล้วบิดเอว แขน และส้นเท้าไปมาตามจังหวะ โดยบิดเอวและเท้าไปทิศทางตรงกันข้ามกับแขน ทำแบบนี้สลับกันไปมาซ้ายขวา ท่านี้ทำ 40 วินาที ท่านี้จะบริหารทุกส่วนของร่างกาย จะทำให้เอวเล็กลง แขนก้นและขากระชับขึ้นค่ะ ท่าที่ 6 ให้กำมือแล้ววางแขนระนาบประมาณหน้าอก แล้วยกแขนไปทางด้านหลัง ยกแขนหนึ่งครั้งให้ย่อเล็กน้อย และเตะเท้าขึ้นไปทางด้านหลังก้น ทำแบบนี้เป็นจังหวะ และเตะขาซ้ายขวาสลับกัน ท่านี้ทำ 40 วินาที ท่านี้จะช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลัง และหัวไหล่ และยังช่วยลดน่องได้อีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าออกกำลังกายที่เอามาฝากกัน หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆควรจะเลือกวิธีการออกกำลังกายที่ตัวเองชอบนะคะ จะได้มีความสุขกับการออกกำลังกายค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ